นั่งเก้าครับ ลืมจับราวด้วยนะครับมันสูงครับจับราวครับเนี่ยเมื่อกี้เราขึ้นมาปุ๊บมันก็เลื่อนไปเองครับเดินมาเรื่อยเราก็จะเจอตู้สำหรับกดเงินครับตราค่าโดยสารนะครับสามารถดูตารางที่เห็นนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าดูแล้วงงๆไม่ต้องสนใจครับ ไปหาเจ้าหน้าที่ครับก่อนเข้าเราก็ตรวจนะครับสำหรับอุณหภูมิครับหน้าจอจะขึ้นเป็นระบบสัมผัสนะครับเอานิ้วกดครับจากจุดที่เราอยู่สะพานพระนั่งเกล้าสีแดงผมจะไปที่นนทบุรีกดครับ ปืดตัวคำนวณเขาจะขึ้นมาสิบเจ็ดบาทนะครับเราก็ไปคนเดียวใช่ไหมครับเราไม่ต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะครับ มีอยู่สองจู้จู้นี้ก็คือหยอดเหรียญนี่คือใส่ธนบัตรครับผมเราก็หยอดเงินครับนี่ มา ตังทอนก็มาเห็นไหมครับ เราก็หยิบเหรียญกับตังทอนครับนี่ครับ เราก็นำเหรียญครับแปะเทียบไป ประตูมันก็จะเปิดออกครับแต่ถ้าหากว่าทำตู้ไม่ได้นะครับเราก็มาที่เนี่ยครับตู้นี้ครับเดี๋ยวจะมีพนักงานคอยบริการเป็นเงินเป็นอะไรคุยได้หมดเลยครับเหมือนเดิมครับ จับปลามันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมาชั้นสองครับผมมีเสียงตามสายตลอดลำโพงมีลิฟต์สำหรับผู้พิการครับ มีการดูแลความปลอดภัยเกี่ยวกับเพลิงเสียงตามสายครับความปลอดภัยเกี่ยวกับวงจรปิดมีนาฬิกาบอกมีป้ายบอกทางหนีไฟแน่นอนครับมีกล้องวงจรปิดด้วยแล้วก็มีเจลล้างมือครับเราอยู่พระนั่งเกล้าไหมครับผมจะไปแยกนนทบุรีไปซ่อมโทรศัพท์เหมือนเดิมครับประตูที่รอจะมีลูกศรบอกทะแยงเข้านะครับสำหรับการเดินเข้าครับรอหน้าประตู เปิดครับเดินข้ามเนี่ยจะมีเส้นทางบอกตลอดตอนนี้เราอยู่สะพานพระนั่งเกล้าครับเดี๋ยวเราจะไปนนทบุรีครับ ต้องประตูหนีบมือห้ามพิงประตูประตูหนีบมือลักษณะการยืนนะครับฉีกขาออกครับแล้วก็ไปตามแรงโน้มถ่วงของรถนะครับเนี่ยครับที่เราจะลงมันจะกระพริบเห็นไหมครับเราจะมาจากพระนั่งเกล้าเมื่อกี้เราจะไปตัวนี้ครับ นี่คือบรรยากาศในรถนะครับเคารพสิทธิเสรีภาพของส่วนบุคคลด้วยในพื้นที่สาธารณะนะครับ ในรถก็จะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ไม่เปิดให้มันรู้ไปเปิดสิเปิดประตูเปิดครับประตูต้องเปิดอยู่แล้วแหละเปิดเปิดเปิด เปิดครับ ค่อยๆเดินก้าวออกนะครับไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่ารถต้องไปแน่ๆไกลๆหน่อยมีที่นั่งพักด้วยนะครับมีเจลทุกที่จะมีแผนที่บอกหมดนะครับว่าจะลงตรงไหนฝั่งไหนนะครับนี่ครับผมลงสถานีแยกนนทบุรีไม่ต้องห่วงสำหรับผู้พิการนะครับมีลิฟต์อันนี้อย่าไปยุ่งนะครับของพนักงานอันนี้ทำความสะอาดตลอดครับฝั่งซ้ายบันไดเลื่อนขวาบันไดเลื่อนขาขึ้นผมจะลงบันไดครับไปมีห้องปฐมพยาบาลนี่แล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำสะอาดนะครับห้องน้ำผู้พิการมีหมดนะครับมีทุกสถานีผมว่าแหละสะอาดโคตรๆงานได้เตรียมเหรียญให้พร้อมครับจะลงแล้วครับมีที่ปั๊มหัวใจด้วยหยอดเหรียญครับ ประตูเปิดเพียงเท่านี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะขึ้นรถไฟฟ้าเป็นแล้วนะจ๊ะไม่เป็นยังไงไปถามได้นะครับเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลให้ถึงแล้วครับศูนย์ซัมซุงมาไปแล้วครับได้คิวแล้วด้วยนี่ครับไปที่ไหนก็จะเจอไอตัวเช็ดมือ
ก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับแค่นี้แล้วกันสวัสดี